ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
สวัสดีค่ะวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะพี่น้องคะวิวเชื่อว่าหลายคนเหนื่อยท้อกับชีวิตแล้วก็ถ้าเกิดหากได้ยินคำว่ามะเร็งหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหเหมือนฉันเนี่ยตายทั้งเป็น วันนี้สำหรับใครที่กำลังจะสู้กับมะเร็งกลัวจะเป็นมะเร็งอยากได้ข้อมูลอินไซต์ว่าจะสู้กับมันให้ดีที่สุดต้องทำยังไงวิวจัดไป เรามะเร็ง และฆ่ามันด้วยกีฬาเอ๊ะ เธอคนนี้เนี่ยสวยน่ารักเป็นอดีตเยาวชนวอลเลย์บอลทีมชาติไหมอัชราวดีสิริพัฒนสมบัติแต่ตอนอายุ 25 ปีเนี่ยเธอต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งลำไส้ซึ่งทำให้เธอเนี่ยคิดว่าอนาคตของวอลเลย์บอลอาจไม่โอเคแต่พอเพื่อนๆและวงการต่างเต็มใจช่วยเหลือเธอกันอย่างเต็มที่ เธอจึงได้รับการรักษาเรียบร้อยแล้วและปัจจุบันอายุวัย 30 ปี เธอทำงานในตำแหน่งผู้จัดการปั๊มน้ำมันชีวิตเธอเนี่ยมันแล้วก็ใจเธอได้ สาวสู้อีกหนึ่งคนริคาโกะ อิเคเอะ นักว่ายน้ำชาวญี่ปุ่นวัย 21 ปีเป็นอดีตแชมป์เยาวชนโลกเมื่อปี 2018 คว้าถึง 6 เหรียญทอง 2 เหรียญเงินจากเอเชียนเกมส์ที่อินโด แต่ปี 2019 ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวน้ำหนักลดไปกว่า 15 กิโลกรัมแต่เธอเนี่ยสู้ไม่ถอยแล้วก็ได้กำลังใจจากแฟนๆกีฬากำลังใจเนี่ยดีมากๆและ 2 ปีหลังจากป่วยในปี 2021 ในการแข่งขันโอลิมปิกเกมที่บ้านเกิดโตเกียว She is back จัดไปเป็นตัวแทนของชาติได้ด้วย และในอนาคตโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสเธอตั้งเป้าไว้ว่าจะไปอีก คุณผู้ชมคะมะเร็งไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ถ้าเรามีพลังสู้ แล้วก็มีวินัยเหมือนนักกีฬาที่วิวเล่าไป ยาที่ดีที่สุดในโลกนั่นก็คือ นอนไวตื่นเช้า น้ำเปล่าเยอะๆ แล้วก็ออกกำลังกาย หากใครสนใจเรื่องมะเร็ง คุณพ่อของพี่แชมป์เคยเป็นมะเร็งที่ตับอ่อน คล้ายสตีฟ จ็อบส์ตำนานของ Apple ขั้นตอนในการต่อสู้โรคร้ายอย่างมีสติ แล้วก็รอดมาได้อย่างสวยงามเป็นยังไง เชิญชมได้เลยที่ช่อง ChampJudPai ชื่อตอนว่า ChampJudPai เพราะมะเร็ง ครั้งแรกที่พ่อแชมป์ยอมให้ลูกชายสัมภาษณ์ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เพราะโชว์นี้อาจช่วยชีวิตคุณและคนรักได้